สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็พบกันตามปกติเหมือนเดิมเหมือนเคยนี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ ข่าวทะลุไมค์วันนี้เป็น รายการประจำของวัน พฤหัสบดีที่สิบห้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เวลาแล้วนะครับ หลายท่านรอกันแต่เช้ามืด แต่ข่าวทะลุไมค์จะมาตีห้าครึ่งเป้งเลยครับ นะตีห้าครึ่งเป้งตั้งเวลาไว้ใครจะดูตอนไหนอะไรยังไง ตามอัธยาศัยกราบขอบพระคุณจริงๆครับ พี่น้องทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายที่อยู่ทั้งในและต่างประเทศ ก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างหลายท่านเป็นห่วงนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศเป็นห่วงบ้านเราว่าเฮ้ยมันจะไปอะไรยังไง เพราะเวลานี้ ข่าวมันแพร่กระจายไปทั่วหมด เรื่องของไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ย มันแพร่กระจายไปทางสื่อสารมวลชนต่างประเทศสำนักข่าวต่างประเทศบอกว่า รัฐมนตรีติดโควิด รัฐมนตรีติดโควิดมันก็เป็นข่าวกระจายไปทั่วโลกครับ และยิ่งเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยติดโควิด ทูตออกมาสารภาพเองครับ แต่ถ้าเมืองไทยเนี่ย ถ้าไม่ป่วยไม่มีทางสารภาพแล้วครับ ต้องป่วยต้องหามเข้าโรงพยาบาลซะก่อน ไอ้ข่าวของทูตเองของทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเนี่ยมันก็ดังกระฉ่อนหมดแล้ว กระฉ่อนบอกว่าเมืองไทยไม่สามารถจะหยุดยั้ง โควิด สิบเก้า ได้ เมืองไทยไม่สามารถจะหยุดยั้งโควิด สิบเก้า ได้จากการที่รัฐมนตรี ไฮโซต่างๆ ดารา และก็ ผู้มีสตังค์ทั้งหลาย คือพวกไฮโซไฮโซอะไรทั้งหลายเนี่ยและก็นักการเมือง นักการเมืองรัฐมนตรีติดโควิดซึ่งกักตัวกันเป็นสิบคนนะครับ นอกจากนั้นยังมีสมาชิกวุฒิสมาสมมติวุฒิสมาชิกยังมีสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีก เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องงามหน้าจริงๆมันก็กระจายไปทั่วหมด รัฐบาลบอกบ่ฮู้บ่หันไม่ได้นั่นเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล ความรับผิดชอบของรัฐบาลที่กาดตกปล่อยให้ ปล่อยให้มีการเปิดสถานบันเทิง ที่เขาเรียกว่าเป็นผับเป็นบาร์เป็นเหล้าเป็นซ่องเป็นอะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกครับ โดยไม่มีอนุญาต โดยไม่มีอนุญาต เสร็จแล้วจะจับแพะจับแกะไปติดคุกนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันแต่สิ่งที่แสดงออก ก็คือเรื่องของรัฐมนตรี รัฐมนตรีที่ติดคุกแล้วไม่ยอมเปิดเผยไทม์ไลน์ แล้วบอกว่าเปิดเผยแล้วก็หมอเปิดเผยแล้วก็มันต้องบอกสังคมว่าคุณไปที่ไหนบ้างเขาจะไม่ได้ไปตามคุณคุณไปผับไปเล้าไปหรือเปล่าไม่ไปก็ไม่ไปถ้าไปเขาจะไม่ไปตามคุณ แต่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉาวโฉ่ไปทั่วโลก มันประจานประเทศไทยไปทั่วโลกแล้วถามว่าเมื่อเกิดกรณีอย่างนี้ ถามว่าใครมันจะเข้ามาเที่ยววะ เราจะเปิดการท่องเที่ยวอยู่แล้วจะทำให้คนเนี่ยได้มีงานทำจากภาคท่องเที่ยว สองสาม ล้านคน เวลานี้ตกงานหมด สองสาม ล้านคนนะครับ และรัฐบาลก็ดำเนินการ ดำเนินการแบบเช้าชามเย็นชามน้ำชามแห้งชามนะไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีอะไรล่ะไม่มีความสามารถ ไม่แอคทีฟเขาเรียกอะไรไม่มีความกระตือรือร้น ในการที่จะปราบโควิดคิดว่ามันจะง่ายเหมือนตอนแรกเหมือนตอนที่สอง มันไม่ง่าย มันไม่ง่ายแล้วติดจากสถานบันเทิง ในกรุงเทพหลายแห่งมันก็แพร่กระจายพลืดไปหมดติดไปเกือบวันละพันแล้วมันจะคูณสองคูณสามคูณสี่อีกเราก็ภาวนาอย่าให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้น เรื่องของวัคซีนเนี่ยงามหน้าแท้ๆครับ ไปซื้อวัคซีนไอชีโนแวคจากจีนเข้ามา ผมพูดเป็นคนแรกๆนะครับ บอกว่าบริษัท เขาสารภาพมาแล้วถ้าใครไปดู คลิปแรกๆของผม เขาสารภาพมาแล้วว่ามันได้ผลแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลก็เอาเอามาฉีด ฉีดยังไม่ถึงถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ฉีดได้ไปประมาณสัก สี่แสน ห้าแสน โดส คือคนหนึ่งต้องฉีดประมาณสองโดส ได้แค่นี้เอง เสร็จแล้วรัฐมนตรีเนี่ยรัฐมนตรีนี่ฉีดสองโดส ศักดิ์สยามนี่ฉีดสองโดส ฉีดสองโดสมันยังติดโควิดเลย <laughs> ใช่ไหม แล้ว แล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่าวัคซีนตัวนี้ มันจะมีคุณภาพ ประเทศจีนบริษัทเขาออกมาบอกเมื่อ สองสาม วัน หน้าแตกกันไปแถวบอกว่า วัคซีนเขาเนี่ย มันไม่ได้มีคุณภาพอย่างที่เราคิด แต่เราดันไปซื้อมา อาจจะเป็นเพราะเจ้าสัวมีหุ้นหรือเปล่า เจ้าสัวซีพีมีหุ้นในบริษัทชิโนแวคด้วยหรือเปล่านี่เป็นการตั้งข้อสงสัย ผมไม่ได้กล่าวหาแต่สงสัยว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าที่เขาลือกันเขาล่ำลือกันว่ารัฐบาลนี้อุ้มนายทุน ไปคิดกันดู ขนาดในประเทศชิลีเนี่ย ประเทศชิลีเนี่ยเขาสั่งไอชิโนแวคมา ฉีดให้ประชาชน แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ยังหนี โควิด สิบเก้า ไม่พ้น ยังติดโควิด สิบเก้า กันอยู่ นี่ตัวอย่างให้เห็นนะคุณไปดูมั่งสิในประเทศต่างๆทั่วโลก แล้วรัฐบาลมางุ่มมางาหลาเป็นความผิดพลาดของรัฐมนตรีสาธารณสุขหรือเปล่า ที่บอกว่า รอก่อนกำลังสั่งอยู่นู่นนี่นั่นอะไรของเขา สั่งมาช้าสั่งมาไว้เดี๋ยวก็จะหมดอายุ หมดอายุแล้วก็ขาดอายุก็ฉีดไม่ได้แล้วกลัวฉีดไม่ทันกลัวนู่นกลัวนี่มันมารอบสามเลยครับ จนทำให้นายกโกรธไม่โกรธไม่รู้ละแต่ก็ตั้งคณะกรรมการ วัคซีนทางเลือกไปหาวัคซีนทางเลือกมา ผมจะบอกให้การเปิดให้โรงพยาบาลเอกชนไปหาเนี่ยถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุดเขาจะได้วัคซีนมาเร็ว ถึงจะ ถึงจะต้องไปจองบอกว่าไม่มีแล้วต้องจองรัฐบาลต้องจองสิ้นปีแต่ถ้าเอกชนไปหาเดี๋ยวได้เลย ที่เขาไม่ให้รัฐบาลนะ เพราะประเทศต่างๆเนี่ยเวลานี้เขาไม่มีไมตรีกับรัฐบาลไทย เพราะกรณีไปคุกคามสิทธิเสรีภาพประชาชน เขาก็เลยตัด จี เอส พี อย่างที่ผมเล่าตัดสิทธิทางภาษีหมดเขาไม่คุยกับเราเวลานี้รออย่างเดียวที่เขาจะคว่ำบาตรคุณนั่นแหละแล้วคุณจะด้านหน้าไปซื้อวัคซีนประเทศเขา วัคซีนประเทศเขาเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศเยอรมันในประเทศอังกฤษในประเทศสหรัฐอเมริกาพวกนี้ จะส่งออกต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาล แต่ถ้ารัฐบาลของเขาเห็นว่ารัฐบาลไทยสั่งเนี่ย <laughs> สโลดาวครับ กูไม่สนใจมึงช้าหน่อยทั้งๆที่สงสารพี่น้องคนไทย แต่ถ้าให้เอกชนสั่งเนี่ยโรงพยาบาลสั่งเนี่ยมันจะมาเร็วเพราะเป็นการคุยกัน แล้วเขาก็สงสารประชาชนคนไทยนี่ผมบอกความลับให้ ความลับให้มันบังเป็นเส้นผมบังภูเขา วันนี้จะคุยเรื่องนี้แต่อดไม่ได้ที่ต้องนำเรื่องนี้ก่อนเพราะมันป่วยกันทุกวัน กระจายไปทั่วประเทศจะเอาอยู่ไม่อยู่ผมไม่รู้ ไม่รู้แต่เอาใจช่วย นะเอาใจช่วยจะหวังให้ประยุทธ์ลาออกเมินซะเถอะ ไม่มีทาง เวลานี้รออย่างเดียวครับ ว่ากูจะยุบสภาวันไหน จะเอาหลัง พระราชบัญญัติงบประมาณผ่านก่อนไหม ก่อนจะผ่านเนี่ย ถามว่ารัฐบาลเนี่ยสามัคคีกันดีไหม พรรครัฐบาลก็จ้องบอกก็ต้องเอาตรงนั้นผ่านก่อน อ่าจะได้หางบประมาณ จะได้กินกล้วยหากล้วยเพราะรู้ตัวเองสสรู้อยู่แล้วว่าวันนั้นจะต้องมาถึงเร็วด้วยคือวันยุบสภา จะต้องไปหาเสียง ทีนี้พอรัฐพอพอพระราชบัญญัติงบประมาณกำลังเข้าเนี่ย แน่นอนแบมือกันเฮ้ยเอามาเอามาไม่เอากูไม่ยกมือให้ ประยุทธ์ก็เห็นข้อนี้ พลเอกประวิตรก็เห็นข้อนี้นี่คือที่มาของการจะเปลี่ยน จะเปลี่ยน เลขาธิการพรรคหรือเปล่า จะเปลี่ยนเลขาธิการพรรคหรือเปล่าเพราะการประชุมในวันที่แปด สิบแปดที่จะถึงเนี่ยวันอาทิตย์ที่รามาการ์เด้นเนี่ย ใน วาระการประชุมไม่มีการเปลี่ยนคณะกรรมการบริหาร แต่จะไปเอากันตอนนั้นหรือเปล่า ไปเอากันตอนนั้นหรือเปล่าหรือว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้จะมีการคณะกรรมการลาออกเกินกึ่งหนึ่งหรือเปล่าซึ่งเคยทำกันอยู่ เคยทำกันอยู่เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลคุณชวน คลองลัดมายมเป็นคนตั้งพรรคพลังประชารัฐ อุตมะเป็นหัวหน้าพรรคสนธิรัตน์เป็นเลขาพรรค ถึงเวลาเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลเขาก็ไปเอากันตอนนั้น เสร็จแล้ว สี่กุมารก็โดนปลดออกมา ท่านทั้งหลายผมเล่าให้ท่านฟังหลายครั้งแล้วท่านอาจจะจำไม่ได้ พรรคนี้เขามีอุดมการณ์ซึ่งบันทึกไว้ในกกต.บอกว่า บอกว่าอุดมการณ์ของพรรคนี้ ก็คือ กษัตริย์นิยมประชานิยม และทหารนิยม เขาเดินตามรอยที่เขาร่างรัฐธรรมนูญไว้ที่บอกรัฐธรรมนูญเพื่อเรา แต่เรามองว่าเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อประยุทธ์ สืบทอดอำนาจให้กับประยุทธ์ เป็นระบอบการปกครองแบบใหม่ของประยุทธ์ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่เราคิดเราฝัน ถ้าเป็นประชาธิปไตยจริงอำนาจต้องมาจากประชาชนโดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชน แต่อำนาจของการเลือกตั้งหรือว่าการแต่งตั้งรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลมันเป็นอำนาจของสามปอำนาจของคณะ ผู้ยึดอำนาจ แล้วมาสืบทอดอำนาจ โดยใช้วุฒิสมาชิกที่ตัวเองตั้งมาสองร้อยห้าสิบ สี่คนเลือกได้สองร้อยห้าสิบ ประชาชนหกสิบล้านคนเลือกได้ห้าร้อยคน ห้าร้อยคนพวกหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่ชอบ และก็เทิดทูน ระบบเผด็จการ ก็คลานไปอยู่เผด็จการ อีกซีกหนึ่งเขาเทิดทูนประชาธิปไตย ยังไงเขาก็ไม่ไปร่วมกับเผด็จการ ก็เป็นที่มาของ ความคิดเห็นแตกแยกกันสองฝั่งแบบพม่า นิยมเผด็จการกับนิยมประชาธิปไตย เหมือนกับในอดีต สิบสี่ตุลาหนึ่งหก สู้กันมาเรื่อย สิบเก้า และปีหนึ่งเก้า นี่แหละคือสาเหตุที่นักศึกษาเข้าป่า เข้าป่าจับอาวุธมาสู้รบกับทหารบอกว่านักศึกษาพวกนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ สู้กันในป่าบ้านเมืองมันแตกแยกมันไม่มีอะไรดีขึ้นช่วงนั้น ประมาณช่วงปีสองพันสิบเก้า เสร็จแล้วใครครับคุณูปการที่เราต้องกราบขอบพระคุณ ก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์และพลเอกชวลิตยงใจยุทธ นโยบาย หกสิบหกทับสองสาม นโยบาย หกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่ออกกฎหมาย ให้นักศึกษาทั้งหลายที่เป็นสหายสหายเนี่ยอยู่ในป่าเข้ามา จาตุรนต์ฉายแสงก็อยู่ในป่า รองประธานสภาสหายแสงอ่ะ สุประชัยโพสุ รู้กันอยู่ลบกันเวลานี้มันกลับมาอย่างนี้อีกแล้วเป็นสองฝั่ง เป็นนายกบอกว่า จะปลองดองให้ทุกคนมารักสามัคคีกัน ตัวปัญหาคือพลเอกประยุทธ์มันจะปลองดองได้ยังไงคณะกรรมการ สมานฉันท์ คุณก็ไปสมานฉวยของคุณไม่มี คู่กรณีมานั่งคุยกัน กลุ่มเด็กๆคณะราษฎรอยู่คุก ติดคุกจับติดคุกหมด ทำไมไม่คุยกันผมพูดนานแล้วทำไมไม่คุยพลเอกประยุทธ์ต้องมานั่งคุยด้วยเพราะคุณเป็นคู่กรณี แต่ไม่มีเมื่อไม่มีอย่างนี้มันจะสมานฉันท์ได้อย่างไร นี่คือข่าวคราวที่ผมเล่าให้ฟังเป็นเหตุเป็นผลให้ท่านทั้งหลายได้เห็นกัน ได้เห็นกัน แล้ว ที่เขาทำอะไรด่วนๆในขณะที่เรามีโควิด สิบเก้า ระบาดกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่พรรคพลังประชารัฐ จะประชุมใหญ่ ไม่ยอมยังไงต้องจัดประชุม ผมถึงบอกว่าการจัดประชุมครั้งนี้มันมีอะไรฉุกเฉินด่วนแบบเป็นแผนลับอะไรหรือเปล่า เป็นแผนลับอะไรหรือเปล่าซึ่งสื่อมวลชนก็เข้าใจกันดีว่างานนี้จะมีการดันรัฐมนตรีแป้ง รัฐมนตรีแป้งซึ่งเขาเรียกตัวเองนี่คือแป้ง <laughs> มาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าถ้ามึงอยู่กูก็ไปมึงไปกูก็อยู่ เขาก็รู้กันอยู่ในวงการสื่อสารมวลชน จะอยู่จะไปผมไม่มั่นใจผมไม่รู้ล่ะ ผมไม่รู้ เรื่องนี้จะเกิดหรือไม่วันนี้ยังไม่รู้แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะตกลงกันได้ วันนี้ผมพูดตอนเช้าของวันพฤหัสที่สิบห้าเมษายน แต่วันที่สิบหก สิบเจ็ดหรือสิบแปดเช้าเช้าเขาอาจจะตกลงกันได้ แต่วันนี้ planning โครงการมันวางไว้อย่างนี้ ว่า ผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ย ต้องการจะดันเจ้าของสวนกล้วย ขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรค พูดง่ายจ่ายสะดวก นิสัยดีใจถึง อันนี้ความจริงมันเป็นอย่างนั้น นิสัยดีใจถึงพึ่งได้พฤติกรรมเบื้องหลังผมไม่รู้ ผมไม่บอกไม่เอาเขามานินทาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องส่วนตัวท่าน ท่านบอกท่านเสียสละเข้ามาเล่นการเมือง ธรรมนัสท่านบอกท่านไม่ได้เข้ามากอบโกยท่านมีเยอะแยะแล้ว แต่ท่านเข้ามาเพื่อเสียสละให้ประชาชนนั่นเป็นซีกที่ท่านพูดของท่าน แต่ซีกประชาชนจะคิดยังไงนั่นอีกเรื่องนึง ท่านต้องเคลียร์ตัวเองต้องล้างตัวเองให้สะอาด ถามว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสู่เข้าสู่วงการเมือง ผมชื่นชมนะครับใครที่จะเสียสละ เข้ามาเป็นบุคคลสาธารณะในทางการเมือง นั่นย่อมวิจารณ์ได้แต่อย่าไปแตะต้องเรื่องส่วนตัวครับ อย่าไปแตะต้องถ้าเราไม่รู้จริง ถ้าคุณรู้จริงคุณเอามาแฉตีแผ่ ให้เห็นเขาฟ้องขึ้นศาลแล้วก็ไปแฉกันตรงนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าไม่รู้จริงโมเมเพื่อจะทำลายชื่อเสียงเขา บุญรวีไม่ทำ แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนผมเอามาเล่า เอามาบอก เหมือนกันในพรรคพลังประชารัฐเขาจะประชุมกันในวันที่สิบแปดณวันนี้ยังไม่รู้มันจะเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า มาวิเคราะห์กัน มาคิดกัน ว่าธรรมนัสเป็นรองหัวหน้าพรรค ฝ่ายบู เลือกตั้งกี่ครั้งชนะทุกครั้ง ใครก็รู้ว่าชนะทุกครั้งชนะด้วยอะไรยังไง ผมไม่รู้จริงว่าเขาไปแจกไปอะไรกันยังไง เราก็ไม่เล่าตรงนั้น แต่ถือว่าเขาเป็นอัศวินของพรรค มาเป็นรัฐมนตรีช่วยเพิ่งเป็นสสสมัยแรกด้วยซ้ำเป็นสสสมัยแรก ย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยมาอยู่ตรงนี้ตอนอยู่เพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นสสลงสมัครบัญชีรายชื่อ แต่ ก็ล่มไปก่อนสมัยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก โดนสุเทพบุกเทพเทือกบุกไม่ให้เลือกตั้ง นั่นแหละมีชื่อธรรมนัสด้วยเป็น แคนดิเดตไม่ใช่เป็น เป็น ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ พอออกมาอยู่พลังประชารัฐ ก็แผ่อานุภาพ ก๊กใหญ่ที่สุดก๊กแรก ก๊กสามมิตรจำได้ไหม ตอนนี้สามมิตรสี่มิตรเขาไม่มีแล้วเพราะมิตรหนึ่งถอยไปแล้วสมคิด มันก็กลายเป็น สี่รมตทีนี้เขาเรียกสี่รมต กับ สี่รมช สี่รมชกำลังพุ่งแรงลุงป้อมไปไหนสี่รมชเดิน ขนาบข้างซ้ายขวารมชธรรมนัสรมชณฤมลรมชสันติรมชอธิรัตน์ รัฐมนตรีช่วยคมนาคมเด็กหนุ่มลูกชายคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ นี่เขาบอกว่าจับกลุ่มกันแน่น ในพรรคส่วนใหญ่เขาบอกเป็นมุ้งของธรรมนัส มีมุ้งของธรรมนัสก็ยังมีมุ้งของ สี่รัฐมนตรีอีก สี่รัฐมนตรีพี่ใหญ่ของเรา ก็คือรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน เป็นคนนิ่มๆเป็นคนลึกๆเป็นคนพูดจริงทำจริงเป็นนักเลง ใจถึงของ พี่น้องชาวสุโขทัย ถามว่า เบื้องลึกมันเป็นยังไงหลายคนก็บอกเหมาะที่สุดที่จะเอา รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเป็นเลขา ถ้าจะเคลียร์อนุชานาคาสายทิ้งไป อนุชานาคาสายมาเป็นเลขาธิการพรรค บทบาทไม่มี มาเป็นรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ก็คุม คุมหน่วยงานที่ มันไม่สามารถที่จะออกดอกออกผลอะไรได้นั่นคือคุ้มครองผู้บริโภคใช่ไหมและก็ สำนักพระพุทธศาสนา คนเป็นเลขามันต้องใหญ่มันต้องว่าเอ้า ตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาหลุดไปณัฐพล อย่างน้อยต้องเอาอนุชาไปไว้ตรงนั้น โดนหักครับแล้วอย่างนี้ก็รักกันได้ไงโดนหัก เลือกตั้งที่นครศรีธรรมราช เลขาแห้งไป อนุชาไป ไม่ได้เชิญให้ขึ้นเวทีเลยสกัดกั้นไม่ให้แสดงออกอะไรทั้งนั้น นั่นก็เป็นความรู้สึกลึกๆแต่อีไม่พูดไง แต่กองเชียร์เนี่ยคิดกันอยู่รู้กันอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพรรคนี้ แต่เอาละเขาเป็นพรรคใหญ่มันก็มีกันบ้างอะไรกันบ้างเอาว่ากันไป แต่เขาบอกว่าถ้าจะให้พรรคมันก้าวหน้าก็ต้องเปลี่ยนเลขาธิการพรรคจะเปลี่ยนได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่เขาก็รีบประชุมกัน ประชุมฉุกเฉินกันเหมือนมีอะไรที่มัน มันมีลับลนกลในหรือลับลวงพรางกันอยู่ เรื่องการตั้งพรรคลูก ที่เขาเรียกแตกแบงค์พัน นายกพูดออกมาบ่อยๆเหมือนสมัยก่อนพูด พลังประชารัฐพลังประชารัฐนะโครงการพลังประชารัฐตอนนี้มาพูดอะไรรวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างชาติ แล้วคนก็บอกว่าปลัดชิงปลัด มหาดไทย อยู่เบื้องหลังนี่จะบูเบื้องหลังไม่เบื้องหลังไม่ใช่เรื่องสำคัญ นะมันธรรมดาเพราะเขาต้องการที่จะเลือกตั้งและเอากลุ่มของเขามาให้มันเต็มห้าร้อยคน จึงเกิดการ แก้ไขรัฐธรรมนูญกันใหม่โดยไพบูลย์ ถ้าเหตุการณ์มันชะลอไปได้ รัฐธรรมนูญฉบับเออรัฐธรรมนูญที่แก้โดยไพบูลย์เนี่ยมันจะต้องจบมาต้องสำเร็จ ฉะนั้นพรรคเล็กจะหมดไปจะเหลือพรรคใหญ่ๆคือพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ นะหรือสร้างไทยของคุณสุดารัตน์ หรือว่าพรรคคุณจาตุรนต์ซึ่งเป็นพรรคขนาดกลาง หรือพรรคพลาดรภาพซึ่งกำลังก้าวเป็นพรรคขนาดกลาง โดยคุณรัชตะ พิสิทธิ์บรรณกร ศิษย์เก่าไทยรักไทยมาทั้งนั้น และพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเขาก็เป็นพรรคขนาดกลาง แต่ก็ ถ้าอยู่ซีกฝ่ายค้านก็ซีกฝ่ายค้านแต่พลังประชารัฐเขาต้องการจะ รวมของเขา เขาคิดอะไรไว้ในใจแล้วมีวางแผนลับลวงพลางไว้แล้วมันอยู่ที่ว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่วันไหน หลายคนวิเคราะห์ว่าเฮ้ยให้หลัง งบประมาณผ่านก่อนเขาอาจจะยุบ แต่ทางฝ่ายนี้เขาก็บอกว่าถ้าปล่อยให้งบประมาณเข้าเนี่ย มันจะแบมือกันเยอะขอขอกล้วยกันเยอะ จะเอาที่ไหนจ่าย ถ้าไม่จ่ายมันคว่ำกลางสภาประยุทธ์ ก็ต้องลาออกหรือยุบสภา และอายด้วย เอาซะก่อนดีไหมนี่ก็ก็เป็นข้อคิดที่กำลัง ปรึกษาหารือกันอยู่กระมัง ผมคิดว่าเขาคงปรึกษาหารือกันอยู่กระมังเพราะเส้นทางการเมืองมันเป็นอย่างนี้ มันไปยังไงก็ไปไม่รอดแล้ว อนุทินทำอะไรโดนขวางหมด ภูมิใจไทยทำอะไรโดนขวางหมด มีริ้วล้อของพลังประชารัฐออกมาใส่อนุทินโครมโครมโครมเหมือนกับอนุทินจะเป็นคู่แข่งของประยุทธ์ ใครเป็นคู่แข่งของประยุทธ์ถูกทำลายหมด เหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังอย่างคุณธนาธร เพิ่งมาสมัยแรกสภาเข้าได้วันเดียว ถูกทำลายไปสิบปี ไม่ต้องไปเชียร์แล้วครับสิบปีไม่มีโอกาสเพราะกฎหมาย มันบอกแล้วรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยแล้วตัดสินแล้วให้คุณธนาธรหยุดการเมืองสิบปี คุณธนาธรก็ออกมาเล่นรอบนอก มาวิ่งหาประชาชนมาให้ความรู้ประชาชน ก็เหลือแต่พรรคก้าวไกลที่เขาเดินคู่กัน แต่ก้าวไกลจะก้าวไปรอดอะไรแค่ไหนนั้น เขาก็ดูกันที่หัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรค ฉะนั้นเวลานี้ถ้ามองกันตามฟอร์ม มองกันตามที่ชาวบ้านเขามองนะ แต่ถ้ามองตามผมมอง ผมก็รัก และเข้าข้าง นะ พรรคที่เขายืนอยู่ข้างประชาธิปไตย แต่ถ้ามองแบบชาวบ้านเขามองเขาบอกไม่มีใครชื่อสู้ประยุทธ์ โพลออกมา จะโพป่าช้าไหนก็เนี่ยป่าช้าแถว แถวนิด้า นะอันดับหนึ่งคนที่จะเลือกเป็นนายกเอาเว้นไว้จุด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  ไม่กล้าพูดใส่ไปเดี๋ยวอาย ถ้าบอกประยุทธ์มาอันดับหนึ่งเนี่ย ทัวร์ลงเลยครับ ก็เลยมาใส่อันดับสอง ว่าว่าคนอยากให้เป็นนายกส่วนอันดับอื่นๆ ไปอยู่ท้ายๆนู่น เอาอนุทินมาเทียบยังไม่ได้เลยครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพรรคร่วมรัฐบาลถามว่าแตกไหมมันยิ่งกว่าแตกครับ มาโกหกผมไม่ได้โกหกประชาชนไม่ได้จะบอกโอ้โหรักกันดีรัฐบาล นะ รัฐบาลสามัคคีกันดีกอดกันกลมกันเกลียกันดีเพื่อ ดำเนินการเพื่อนโยบายของประเทศชาตินโยบายในการบริหารประเทศ ก็ตะโกนถามว่าไอ้ชิโนไอ้ไอ้ไอ้วัคซีนเนี่ยสามัคคีกันดีเหรอ การแก้ปัญหาโควิดสามัคคีกันดีเหรอ แล้วหลังจากจบจบไม่จบไม่รู้ยังไม่จบคุณจะช่วยประชาชนยังไง ผมถามคำถามนี้ คุณจะช่วยประชาชนยังไง คุณจะเอาเงินที่ไหนมาช่วยประชาชนอีกเพราะเขาไม่มีงานทำกันแล้ว คุณจะหางานให้ประชาชนทำหาได้ไหมโรงงานมันปิดกันแล้ว มันทยอยกันไปปิดทีละสองโรงงานสามโรงงานห้าโรงงานสิบโรงงาน เพราะอยู่ไปก็ตาย ค้าขายไม่ได้ส่งออกก็ไปเสียเปรียบ โรงงานที่อยู่ประเทศข้างบ้านเรา มันเป็นอย่างนี้ ผมพูดไว้เมื่อวานนี้หลายโรงงาน ดอกเตอร์ทักษิณก็รู้หลายโรงงานที่เป็นพวกเขา ท่านอนันต์ปัญญารชุนก็มีโรงงานอย่างซิปวีนัสสหยูเนียนกลุ่มเขาเท่าไหร่ เขาก็บอกประยุทธ์มันผิดมาตั้งเจ็ดปีแล้ว กลุ่มโรงงานของอมตะของคุณวิกรม กลุ่มโรงงานหลายคนที่เขามีพวกที่เขาไม่เห็นด้วยอยู่ไปก็เหมือนกับป่าช้าที่อยู่กลางประเทศไทย เราก็ไปขวักมือเรียกผมมีเพื่อนเป็นกลุ่มโรงงานน่ะแยะ ผมบอกอย่าเพิ่งไปเลยทนทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินไปเองเขาก็หัวเราะเยาะผม ชินแล้วเว้ยบุญรวี <laughs> ชินแล้วเว้ยทนทนเอาหน่อยเดี๋ยวก็ชินไปเอง ฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ให้ท่าน ช่วยกันวิเคราะห์และช่วยเก็บไปคิด ช่วยเก็บไปคิด เขามีลับลมคมในหรือลัวลับลวงพรางอย่างไร ให้เราได้เห็น ให้เราได้เห็น ยังไงเขาก็ยึดพรรคนี้ไว้เพราะเป็นพรรคที่เขาตั้งเหมือนกับเขาจะเอาอย่างเวียดนามเวียดนามเป็นสังคมนิยมเราไม่ใช่สังคมนิยม เราจะเอาระบอบประยุทธ์สสเอามาเนี่ยเขากวาดมาจากพรรคอื่นหมด นะเขาเรียกพวกยิปซีเคยดูหนังฝรั่งเรื่องยิปซีไหมอพยพไปเรื่อยเลย แต่ก่อนธนาธรบอกเฮ้ยเนี่ยพลังดูดไปดูดเข้ามาโดนฟ้อง <laughs> ตอนหลังตำรวจไม่ฟ้องบอก ก็พูดพลังดูดอะ มันจะไปฟ้องไร้สาระแต่ตอนนั้นคสชเขายังมีอำนาจอยู่รัฐธรรมนูญยังไม่มี แต่สมัยก่อน ก็ดูดเหมือนกัน แต่เขาไม่เรียกพลังดูด นะ ก็ดูดกันมาทางนั้นก็ไม่เป็นไร ดูดมาสามสิบเจ็ดคนนักการเมืองท้องถิ่นสามสิบห้าเขตเห็นไหมกทมที่ได้สสกรนิดก็ดีการกนิดก็ดีจักรพันธ์ก็ดีกสิดิตก็ดี อันนี้ก็เอามาจากพรรคอื่น นะอยู่ประชาธิปัตย์อยู่นู่นอยู่นี่เป็นสกเป็นอะไร นะเขตอิทธิพลสยบราบหมด สยบราบหมดถึงขนาด สนอเทียนทองกับหลานต้องแตกกัน เอาหลานมา ตรีนุชเนี่ย เคยอยู่กับสนอเทียนทองซึ่งเป็นหลานแท้ๆหลีกออกมามาอยู่กับฝ่าย ฝ่ายเผด็จการฝ่ายสืบทอดอำนาจเอางี้ก็แล้วกัน ทั้งฐานิชเทียนทองทั้งตรีนุชเทียนทอง เขตอิทธิพลเอามาหมด แล้วใครจะไปสู้เจ้าพ่อที่ไหนเจ้าพ่อหนอก็ยัง แพ้เจ้าพ่อประยุทธ์เข้าใจไหมเจ้าพ่อป้อม เพชรบุรีเห็นไหม พลพลบุตรสุภาแพ่ง อัศวัยเหมสมุทรปราการ นะคลานเข้ามาอยู่หมด เจ็ดเขตแปดแปดตะกี่เขตอะสมุทรปราการแปดเขต เขตเดียวเท่านั้นนะที่แพ้เขาให้กับอนาคตใหม่ ก็คือคุณวิทินันท์สสวิทินันท์ มาจากไหนจากมาจากอบตครับเป็นสมาชิกอบต ลงอนาคตใหม่ลงสมัครอนาคตได้เป็นสสหนึ่งเขตที่คว้ามาได้สมุทรปราการ นะ ได้ไปแปดเขตสสหน้าใหม่นี่ก็เข้ามาจากภาคใต้นี่หมายถึงสัญญาณประชาธิปัตย์ เริ่มสารวันเตี้ยลงแล้ว จังหวัดตรังบ้านในชวนแท้ๆ ก็ยังแพ้เขตหนึ่งให้กับ อดีตผู้ว่านิพันธ์สิริธร เนี่ยผมเล่าให้เห็น ว่าเขาแผ่รัศมี เขาแผ่อิทธิพลไปไกลขนาดไหน ฉะนั้นตามดูกันวันที่สิบแปดลับลวงพลางมีแน่ครับ ลับลวงพลางมีแน่งานนี้จะดันรัฐมนตรีแป้งรัฐมนตรีแป้งดันรัฐมนตรีแป้งเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า หรือจะ หรือจะคุยกันได้เคลียร์กันได้ยังไง แต่วันนี้พูดให้เป็นปริศนา ให้ท่านกลับไปคิดนี่ในซีกพรรคการเมือง แต่ในซีกบริหารประเทศเนี่ยล้มเหลวทั้งหมด ล้มเหลวทั้งหมดครับ มันจะไปต่อยังไงค่อนข้างลำบาก ค่อนข้างลำบากที่จะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์ ก็ว่ากันทุกเช้าบ่ายๆก็พอว่างก็จะแวบ ไปชมบุญรวีตีข่าวขอบพระคุณครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ